คนเหมือนกันมี2อมือสอตีนเท่ากันเอ็งจะกลัวไปทาไมวะไอเดชข้าไม่ได้กลัวแล้วเอ็งเหงือ่อไหลทําไมวะข้าร้อนอากาศมันร้อนน่ะไม่ต้องห่วงไ้น้องนักพี่กะติงคนนี้จะไม่ปล่อยให้เอ็งโดดเดี่ยวข้ามีทางออกให้เอ็งแน่นอนอยังไงวะพี่เอวเข้มสิวะเ้เ้ เฮ้ยทางล้างไงเออเอ้โอ้ย,อ,ยอ,อ๋อไอุ้ยไม่ไหวยังาถึงพี่อุ้ยอ๋ไม่ไหวหรอกอีแค่สาวมันจะฝึกไว้เพื่ออะไรเอาดนะสงเครามไอเด่นมันถือว่าอุไทยอย่างน้อยก็ให้แม่ได้ตายยังยมีศักดิ์ศรีฮะเอางั้นเลยเหรอพี่เออดีวะพี่ภูไทยพี่เก่งกว่าไอการสอนตั้งเยอะ ช่วยหน่อยเถอะนะพี่ก็ได้ขอบคุณครับสองปาอ้าเฮ้ยคนมาใหม่ออกแล้วนี่ดีว่าเฮ้ยก็บอกว่าขอโทษไงจะต่างกันเท่าไหร่ไงวะสตรีมแล้วที่โมโนแมสเท่านั้น